ไปกันไปกันมาอยู่ที่เดิมนะครับ บ่อลงปลาเก๋าปลากะพงใหญ่ฮะ สมุทรสงครามนะ วัดใหม่บางปืนเข้ามาได้เลย ครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ บ่อลงครับ ทำอะไรครับ ถุงเถิงอะไรก็ไม่เอามา วัดใหม่บางปืนนะฮะวันนี้ ลองกันดู มาแล้วครับ ตัวแรกจะได้ปลาใหญ่ป่ะ วึ่มเลยอ่ะ
เอ้เร็ว เอ้ มานี่ เร็ว
ขึ้นมาไม่โดดเลยเว้ย แสดงมันอยู่กะ ลองมันโดดเด้อ จานทีนำแล้วหนึ่งตัวเต้ไม่เรื่องนะเนี่ย โอ้โหเห็นไหมวะ เดี๋ยวขอโดดจะใจเอง เฮ้ยกดแล้วอะ สวิงไม่มีเลย
เดี๋ยวเอา gripper หนีไม่หน่อยอ้วนเร็ว
อยู่ไหนอะ
ไม่งั้นโยนไปแล้วลงมาลงมาหนูทำงาน
นี่ วางเบ็ดก่อน เบ็ดหันไปทางอื่น
จะลงแรงค่ะ พ่อลงทางไหนเนี่ย
ลงตรงนั้นแหละไม่ลึกหรอก
เบรกดีเด้อ ระวังตัวเบ็ดไม่งอยตัวแม่งใหญ่เมื่อกี้
เมื่อกี้หลุด
วันนี้พลตักไม่มานะครับ
ลงเยอะไหมอะ เยอะไหมอะ
ระวังตัวเบ็ดงองเดียวอ่ะ โดยทีนะระวังนะ พี่แกเอาสวิงไปไหนก็ไม่รู้นะ
เมื่อกี้หลุดเฮ้ย
ฮะเมื่อกี้ก็หลุด โม้มันเนี่ย ไม่เป็นไร เลเต้จะเล่นไหวเหรอวะ
ยังใจโอ้โห
เป็นไงเต้
จะร้องให้มึง เร็วเดี๋ยว gripper ดิ
จะลงยังไง
ลงไปตรงเนี้ยไม่ลึก
โอ้โห
เร็วๆ gripper นี่ปัก
ปากล่างนะ
ล่าง
ปล่อยมือ
ยังหลุด
ลากขึ้นมาก่อน โอ้ย5 โลจริงๆว่ะ อย่างที่เขาบอกอะ <laughs> เลยด้วยมั้งนี่กิโลไปแล้วเนี่ย
โอ้
ขึ้นไหม
เดี๋ยวต้องไปขอสวิงพี่เขาแล้วว่ะ
ได้อยู่ที่ gripper นะ ก็พักหนึ่ง
อุ้ย ยังไงเต้
นั่นคือ
ดูได้กี่เท่าไหร่วะมองเหยียบเบ็ดนะ
โอ้
โชว์หน่อย1 2 3โอเคครับ1 2 3เนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปแคปอีกที จะเป็นอ่างเงี้ยป่ะ
กิโลนึง ได้ง่าย
งั้นเดินกลับก่อน
กดคันยังไงลูก ไม่ใช่อย่างนั้น
ข้างๆ
ดูสายด้วยปลาวิ่งทางไหน
ใช่ไหมกี่โลวะ
เจอของจริง โน่นวิ่งอยู่นู่น
ไม่กระโดดอ่ะอ๋อมันไม่ได้งัดขึ้นเนี่ย ขึ้นแม่งหลุดด้วยไอ้
มันไปเปล่าไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นไปเปล่า ลอกออก ฮะ มันวิ่งออกเปล่า ออกใช่ไหม
ไหวไหมครับ
วิ่งมานี่แล้ว
วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้ครับโอ้ย โอ้ย
อย่าให้ขาดนะอ้วนเปิดเบรกอ่อนๆหน่อย เบรกทำไงเบรกอ่ะ
เข้าเลยพี่เข้าเลย ผมถ่ายปลาละ โอ้ยสัตว์แม่งไม่ยอมเฮ้ย
อ๋อออกดีวะ
ไซส์หน้าอย่างต่ำก็3แล้ววะ
ไป3 5เนี่ย
ทำไม3เนี่ย
เห็นไหมตายอ้วน
เราไม่ได้งัดฮะกลัวมันกระโดด <laughs> ไม่งัดก็ยากแล้วขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์ เทใจเย็น
ใจเย็นลูกค่อยๆอัดค่อยๆอัดอย่าไปกระชากเลยมันขาดนะ เออนั่นแหละ
มันจ้องจะกระชากกลับอยู่นะ เออไม่เป็นไรนั่นแหละ สวยงามครับ โอ้ยเริ่มโอ้ยแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยววิ่งไปทางโน้นนะเดี๋
เฮ้ยเราไปไหมอ่ะ เฮ้ยอย่าไป
ยวตามมันตาม
เดี๋ยวมันเยอะเขาอยู่นี่โอ้โหขึ้นแล้ว เข้าตรงไหนวะ ใหญ่ปะ
โอ้ยสุดท้ายขาดเลย โอ้ยอยู่แต่หน้ากู
ตัวเท่ากันด้วยนะ โอ้ย มาแล้วเต้ยอดมากวันนี้ เหนื่อยไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้
ยังไง เหนื่อยบ้าง
เหนื่อยอะ ไม่ไหวแล้วมั้ง
สู้ไหวเปล่า
ไซส์5 โลไซส์เท่านู้นนะ
มัน
ฮะ
มันนะเอาไอตัวเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่
ไหลหูเลย
โอเคโหอะไรวะ
ฮะ
ไม่ขึ้น
ฮะ
ไปคือไม่เป็นไร
วาง ลองวางคันเบ็ดแล้วจับมันมือ วางลงไป
เดี๋ยวพ่อส่งให้
จับมือจับนี้มือซ้ายจับนี้สายค้อนท้อง ค้อนท้อง
ให้มันตัวปลาเอียงอะเนี่ย
จับอย่างนี้จับอย่างนี้แล้วก็ให้มันเป็นแบนแค่
ให้ตัวปลามันเฉียงมันหาลูกเมีย โอ้โห มันมองเห็นตัวเล็กไงมันนั่นมันไม่เอียงมาตรงไง
เกียร์มันแบนอ่ะ
ที่จัดที่
เนี่ยจับอย่างเงี้ย
เนี่ย
จับอย่างเงี้ย
นี่อย่างเงี้ยนะทียิ้มเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเค
จับยังไงอย่างเงี้ย เอ้ามันเป็นปลาหนูนะ
ไม่ไหวแล้วพอเดี๋ยวหมดแรงแรงอัด ตัวโล5 โลใช่ไหม
5 โล
ประมาณ5 โลครับตัวนี้
นี่ก็10 โล
ขอโทษนะครับ
ไป3เอาไอ้ตัว
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัว2 ตัวน่าจะได้อยู่
ก่อนจะคว้างสัมภาษณ์นะครับไหวไหมฮะ
ไหวแล้ว
สู้ไหม ไหนไงมาอุ้ยโดดอุ้ยไม่เห็น เต้ลองทำให้โดดดิลองเยอะให้โดด ขาดเหรอ โอ้ยอย่าหลุด เหมือนเดิมเนี่ยใจร้อนน่ะ
วิ่งว่าสู้ไหม
มาแล้วครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะ ไปไหนแล้ววะ ไปนู่นละไปนู่นละไปนู่นละ โอ้โห โถ่ถ่ายไม่ทัน มันไม่รู้มันโดดตอนไหนไง โอ้ ยอมไหมจะยอมไหม แหมถ้ามาบ่อนี้ตอนแรกก็กลับบ้านเลย เต้สู้สู้ เฮ้ยยา
แล้วจับแต่คันอย่าไปดึงอย่าไปดึงคันมันบาดมืออย่าไปดึง
ตัวใหญ่ไซส์5 โลนะบ่อนี้ อันนี้แหละ ไม่โดดแล้วหมดแรง สวยงามครับน้องเต้เรา ตัวที่สอง ให้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ Monster Fishing Thailand ครับ ตกปลาได้บ้างไม่ได้บ้างอย่าว่ากันช่วงนี้เข้าบ่อฮะไม่รู้ตกที่ไหนดี เป็นไงเต้โอ้โหสุดยอด เท่ากันว่าเท่ากันเลยอ่ะ5 โล เงี้ยว วันนี้เต้ทำได้แล้ว วางเบ็ด เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับ สู้ไหมครับวันนี้
โอ้ครับ
สู้เหรอ
มันไหมถาม
มันไหม ถามพ่อมันไหม
เฮ้ยตัวนี้เคยไอ้นี่แล้วนี่ว่า
เคยกินแล้วใช่ไหม
เนี่ยมีเบ็ดแล้ว
ไหน
นี่
โอ้ขาดนี่
เบ็ดใครวะ
เนี่ยเบ็ดมันฝังเนี่ย
มีเป็นเบ็ดใช่ไหมตัวเบ็ดเฉยๆอ่ะ
ลอกมาได้ยังไงเนี่ย ลอกมาได้ยังไง
เนี่ยตัวเบ็ด
เนี่ย
จะเป็นตัวเล็ก
นี่ก็เท่าไหร่วะเนี่ย15 โล
15 โล
2,000
20 โล
ตอนนี้ ได้3 โล ตัวเบ็ดใช้ได้นะตัวเบ็ดของใครวะนี่มันแข็งนะ สู้ๆครับผมตอนนี้น้องเต้เต้เราทำได้แล้ว อ่ะ2 โลนี้2 ตัวนี้โหตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ตัวแทบเท่ามาเลยไอ้เหี้ย
2 โล2 ตัวก็2,600ไอ้แต่ก็ตัวนึง
เฮ้ยไม่ได้
อะไร
ไม่
กูตัวนึงดิ
ให้พ่อตัวหนึ่งให้พ่อตัวหนึ่ง
คนละ2 ตัวดิ
เอาแล้ว โอ้ยกินเว้ยเต้อดละมึง ฉลาดด้วยเอามาฟู่เสร็จมันเดินไปไกลๆเว้ย โอ้โหไม่ทันนาที ทำไมกูถ่ายไม่ทันนาทีวะ แต่ถ่ายแต่คนไงจะดู action คน นี่นี่ โอ้โห โอ้โห อุ้ยแต่ต้องลุ้นไว้หลุด ไอ้ตัวนี้โดดไว้ตัวนี้โดดไว้เอาหน่อยหน่อย ออกไปแล้วจะถ่ายตอนปลากระโดดนะเลยถ่ายไปที่น้ำครับอย่ามาว่ากันนะ อุ้ย อะไรของเต้อะอยากมีส่วนร่วม ตอนสุดท้ายจันทีได้ครับ ไม่โดดแล้วเหนื่อยแรง หมดแรงแล้วมันโดดทีสองทีเอง อุ้ยอุ้ยเอียงเอียงเอียง
เต้ซูเปอร์นี่นะ
นะ
เออตกไม่ได้ไปหนีบ
นะ
มันจะขึ้นได้เหรอวะ เดี๋ยวดูการหนีบปลาของน้องเต้เต้ แน่ แน่ อ๋อนึกว่าให้เต้หนีบ <laughs> ตกน้ำแน่มึง
นะ ตัวเล็กแต่รู้เลยตัวเล็ก ยกมาติ ไม่ใกล้พ่อเนี่ย โหตัวนี้ยังซีเลยไม่หรอ
เออตัวเล็ก
เฮ้ยตรงนี้แหละเออจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
นิดเดียวเอง
<laughs> เสียตังค์เยอะ2 โลกว่า
เฮ้ยที่รองเท้ากู ตัวนี้น่าจะ3
สามฮะ
3 4เนาะ
เออ
เอ้ามันขึ้นเป็นตัวปลามา30
นี่ครับ1 2 3มองกล้องครับ1 2 3เป็นไงครับเต้เต้
ไปครับกลับบ้าน ไหวนะตอนนี้ ปลาใหญ่เกินอุ้มไม่ไหว ลากแล้วครับตอนนี้
มาชั่งก่อน
ติดลมเลยได้หลายตัวเลย
อ้วนบอกอยากเอาอีกโอ้โหพอเต้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไม่มีจ่ายละ โอ้โห
นี่5 โล
เท่าไหร่นะครับ
5 โล
5 โลอ่ะโลไปเลย
ว่ามึงจ่ายเลย
เอ้า <laughs> ไม่รู้จัก8 โลวันนี้
โลเป๊ะเลย ตัวนี้3 โลเลยนะครับ
เออแถวตัวเล็กนี่3 โล 8 โลเป๊ะครับ
12
มันไหม มัน
ไม่ไหวแล้วช่วงนี้ครับ
นี่ต้องไปบอกกับวงบุฟเฟ่มั้ง ฮะมึงเดินตีหน้าไหมเลยบุฟเฟ่
ดีนะ
หน้าไม่เครียดเลยไม่ได้แดก
เออบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เขาปล่อยปลาจำกัดนะ
ใช่
ไอ้ก็เล่นตานะ
บางทีก็ไม่จำกัดยัง
Monster Fishing Thailand นะครับ
ไม่พูดด้วยนะ
อันนี้เต็ม
EP ต่อหน้าจะไปไหนก็คอยติดตามนะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่
หนังพอใส่เนาะ
พออยู่พอน่าจะพอ
ต้องไปซื้อน้ำแข็ง